ริเวณงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยแล้วนะคะ ครั้งที่สี่สิบสาม งานใหญ่นะคะ ข้างหน้าเห็นเขามีเหมือนเขาจะเล่นวงดุริยางค์นะเตรียมงานเขาจะแจกสติ๊กเกอร์ทางผ่านเข้างานด้วย ว้าวของขายเยอะเลย มีหลายที่นะคะ แต่ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ ต้องไปด้านในสุด ของขายเยอะเลยค่ะ บ้านสินค้าโอท็อป ว้าวอันนี้บ้านสวยมาก รูปทรงสวยจังเลย เห็นเวทีแล้วค่ะ อยู่ด้านในท้ายสุดเลย อยู่ด้านโน้นเลยค่ะ นี่เป็นสิ่งประดิษฐ์จากเศษวัสดุสวยมาก เรากำลังจะเดินไปเวทีคอนเสิร์ตค่ะ แม่เลอันไม่หลับไม่นอนเลยค่ะ เมื่อคืนก็กลับตีหนึ่ง <laughs> วันนี้มีงานเช้าอีกค่ะ ย้ายมาถึงแล้ว โอ้โห สุดยอด เวทีอยู่นี่ค่ะ แม่แม่เลอันไม่หลับไม่นอนเหรอคะ
ใช่ไหม
ไม่หลับไม่นอนใช่ไหมเนี่ย
ไม่นอนจะรอให้ครูเกดนั่ง
พี่ยายาสวัสดีค่ะ แทบจะลุกไม่ขึ้น
นะให้ยัดนั่งนู่นเลย
แทบจะลุกไม่ขึ้นเลยอ่ะแบบง่วงมาก
แม่เลอันน่ารักมาก ไม่หลับไม่นอนกันค่ะ
ไม่นอนเลยอ่ะ
แม่บอกแม่ยังไม่ได้นอนเลย
เอามาครูเกดสวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้มาได้นะ
วันนี้ไม่ได้เลี้ยงหลาน
อ๋อไม่ได้เลี้ยงหลาน ว้าวมาไกล
วันนี้ไม่ได้
ได้นอนไหมถามคนนี้ดิได้นอนไหม
ไม่นอน นอนไม่ได้ไรอันผวา
ตัวอะไรอันผวา
ไรนอนยาวเดี๋ยวไรอันเดี๋ยวตื่นที่หลังไรอันไม่ได้
เออโอ้ใส่เสื้อเหมือนนัดกันเลยอ่ะ ฮะใส่เสื้อเหมือนนัดกันเลยนะ ว่าสีฟ้ามีหลายอย่าง
ยายพวนอยู่นู่นแล้ว
และอันเล่นเที่ยงค่ะวันนี้สิบโมงแล้วเรามาถึงงาน
ยายพวนอยู่ฝั่งนู้น
แม่แม่เราก็กลับมาจากจันทบุรีเมื่อคืน ประมาณตีหนึ่งค่ะ แล้วเช้ามามาอยู่ที่นี่
ยังไม่ได้นอนเหรอ
เออว้าว บริเวณที่จัดงานเก้าอี้กว้างมากค่ะ ด้านกลางเขาอาจจะเว้นไว้ให้ เจ้าหน้าที่เนาะเนี่ยด้านกลางคือว่างเลยนะเรานั่งข้างๆซ้ายขวา สินค้าโอท็อปเยอะมากเป็นงานเที่ยวเมืองไทยนะคะ งานเที่ยวเมืองไทย นี่แม่เราใส่เสื้อเหมือนกันเลย เนี่ยเสื้อสวยๆเหมือนกันเลย นี่เวทีอยู่นี่นะคะ เวที
ลมจะจับ